สวัสดีค่ะ ก็มาพบกับช่องอาจารย์หน่อย Nitcha Horo Channel นะคะ วันนี้เราจะมา random นะคะ ให้ไพ่เล่าเรื่องนะคะ เกี่ยวกับความสัมพันธ์ของเขาและคุณนะคะ ความบังเอิญนะคะไม่ไม่มีเกิดขึ้นแน่นอนนะคะ ทุกอย่างถูกกำหนดไว้พลังงานของเราตรงกัน เราจึงได้มาเจอคลิปนี้นะคะ หากคุณคิดว่าเป็นดวงของคุณนะคะ ก็ให้น้อมรับคำทำนายนะคะ หากคุณคิดว่าไม่ใช่ก็ให้เลื่อนผ่านไปนะคะ น้อมรับแต่สิ่งดีๆไปนะคะ เรามาดูกันค่ะกับหัวข้อวันนี้ว่าเขายังคิดถึงคุณยังส่องคุณอยู่หรือเปล่า เขายังให้ความสนใจกับคุณอยู่ไหมนะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ สับสดๆกันนะคะ นะคะ เรามาดูกันค่ะว่าเขามาส่องคุณไหม นะคะ แน่นอนค่ะไพ่ขึ้นอย่างชัดเจนนะคะ เขายังส่องคุณนะคะ และให้ความสำคัญสนใจกับคุณ อย่างมากนะคะ เขายังมีไฟในตัวคุณยังมีความคิดถึง ยังมีความพิศวาสในความรุ่มร้อนกับความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขา มีความคิดถึงอย่างท่วมท้นนะคะ แต่ว่าเขาก็เลือกที่จะส่องดูนะคะ เห็นไหมคะ โดยที่ไม่คิดว่าจะทำอะไรลงไปนะคะ ได้แต่ส่องแล้วก็มองดูว่าคุณมีความสุข มีความทุกข์อย่างไรนะคะ ส่วนไพ่ใบนี้คือเขามีความลังเลนะคะ ว่าเขาอะจะเริ่มต้นหรือเขาจะเดินจากไปจากคุณดีนะคะ เขาจะ move on ต่อไป หรือยังจะจมอยู่กับแบบนี้นะคะ เขาคิดอยู่ค่ะว่าเขาจะติดต่อกลับมาหาคุณหรือเปล่า เขากำลังลังเลนะคะ ในตอนนี้นะคะ เรามาจับไพ่กันตัวต่อค่ะว่าเขายังสนใจกับคุณและก็อยากจะกลับมาเริ่มต้นกับความสัมพันธ์กับคุณใหม่อีกครั้งหรือเปล่านะคะ ตอนนี้นะคะเขาคิดว่าคุณเนี่ยไม่สนไม่สนใจเขาแล้วนะคะ คุณคงจะเบื่อกับการเจ้าชู้นอกใจของเขานะคะ หรืออาจจะเป็นตัวคุณเองนะคะ เขาก็มองว่าคุณอาจจะมีคนใหม่ที่อยู่ในใจของคุณแล้วคงไม่ได้คิดถึงเขานั่นเองนะคะไพ่อาจจะสลับกันนะคะ เพราะเป็นพลังงานโดยรวมนะคะ เขาเองยังคงรักและภักดีกับคุณ เขามองว่าคุณอยู่ในสถานะที่ดีสามารถเลือกได้หน้าตาดี การงานและ ความสามารถในการที่จะมีชีวิตของคุณนั้นอยู่ได้นะคะ เขาก็มองว่าเขารอคอยให้คุณเป็นฝ่ายติดต่อเขาไปก่อนนะคะ เขาจึงอยากจะติดต่อกลับมานะคะ เขามองแบบนั้นแล้วเขาคิดว่าคนอย่างคุณคงไม่ง้อเขานะคะ แล้วก็คงคิดว่าคงจะมีความอีโก้นะคะ พอสมควร เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาตอนนี้ถามว่าเขาจะติดต่อกลับมาหาคุณไหม ก็อาจจะยังใช้เวลาอีกสักหน่อยนึงนะคะ ก็อาจจะใช้เวลาประมาณสิบแปดวันนะคะ หรืออาจจะเป็นลักษณะของเอ่อการที่จะลองนับกันดูนะคะว่า สิบแปด วันเขาจะติดต่อมาจริงหรือเปล่านะคะ หากคุณชอบเอ่อการ random นี้นะคะ ก็ ช่วยแชร์นะคะ แล้วกดหัวใจกดติดตามช่องอาจารย์หน่อย Nitcha Horo Channel ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ